หลวงพ่อหลวงพ่ออยู่หรือเปล่า หลวงพ่อ
นี่กลับบ้านมาแล้ว
นอนเร็วจัง เดี๋ยว พี่โบน้องบัวหนีเลยมาหน้าตาตื่นเชียว
ผีไอ้ทุย
อ้าวแล้วอาจารย์ไปพามันมาทำไม
ใช่กูพามันมามาอยู่เป็นเพื่อนเรามานั่งกินเหล้ากับมันพากันมามันอยู่เป็นเพื่อนเราไงสนุกดีไงเราอยู่กันหลายๆคนส้นตีนเนี่ย
ลองถามมันสิว่ามันมาทำไมอะ
มาทำไมวะ
ไป ไปหมดแล้ว
แล้วคืนนี้ใครจะไปก่อน
ขอฉันก่อน ฉันเป็นผู้หญิง
อ้างก่อนดีบัว อันที่จริงแล้วเราก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันหมดแล้ววะ
เข้าไปข้างในผีไม่กล้าเข้าหรอกในโบสถ์อะ
กลัว
อาจารย์ คนเยอะอายเขาไหมนะ
กลัวจังเลย
เฮ้ยอาจารย์มาแล้ว
กลัวกลัวกลัว
ไอ้สินไหนบอกผีไม่เข้าโบสถ์ไง
สินลืมไปโบสถ์ยังไม่เสร็จ
อาจารย์ไม่ได้เรื่องแล้วเสกคาถาแล้วเหาะเลยดีกว่า
เฮ้ยอาจารย์อมใบไม้แล้วหายตัว
จะบ้ายังไงเหาะดีกว่า
หายตัวอาจารย์
เหาะดีกว่า
หายตัว
เหาะ
บอกให้หายตัว
เอาพื้นฐานง่ายๆดีกว่า
วิ่ง
เฮ้ย จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
เหมือนไม่มีวันที่เราจะพากไป
ไป ไอ้กลาง
ฮะ
เอ็งจะไปกับใคร
นั่นแน่ถามมันจะให้ไปด้วยก็ไปด้วยสิ
ก็ไปด้วยสิ
หยุด อาจารย์ครับ ชีวิตของเราคงไปด้วยกันไม่ได้ แยกทางกันเถอะครับ
โธ่ไอ้กลาง ชีวิตของครูปูน มึงเรียกทำไม
กูไปก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ข้าไปด้วยกลาง ข้าไปด้วย
ไปได้ไปกับเขา
เฮ้ย
เว้ยคอยกูด้วย
ล่อซะแว่นล้าวเชียว คนฉลาดอย่างครูปุณออกหลังโบสถ์ดีกว่า ถุยใช่ไหม อืม ข้าแต่คุณทุยอันเป็นที่รักยิ่ง ข้าเนี่ยไม่ได้กลัวเองหรอกเว้ย เพราะว่าข้าไม่ได้มาคนเดียว นู่น ไอ้จ่องมันอยู่บนนู้น
โอ้ไอ้ครู แล้วมึงจะบอกเขาทำไม โอ้ย
ถ้าเองอยากจะคุยกับมันแล้วก็ กระตุกเชือกเส้นนั้นแรงๆสิ ส่วนข้าไม่มีเวลาจะคุยกับเองเลยเวลาก่อน จุ๊บจุ๊บ